นี่คือ หมูนะครับ เนื้อหมูสันนอกนะครับนะ จะมา หั่นเป็นชิ้น นะครับ เพื่อจะหมักเป็นหมูนุ่ม ซึ่งครั้งก่อนที่ทำไป อร่อยถูกใจเด็กๆมากนะครับ รอบนี้ก็เลย จัดนำเสนออีกรอบหนึ่ง ผมก็จะแล่เอาส่วนที่มัน เป็นไขมันออกก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งนะ แค่มันก็จะมีมันติดมันมาด้วย นี่คือส่วนที่เรา ครั้งก่อนทำเป็นชิ้นประมาณนี้ <laughs> ยาวมากนะครับ รอบนี้ก็เลย ประมาณนี้นะ มันจะได้ทานง่ายๆ แล้วก็ แล่เนื้อป้าประมาณนี้ มันเทอะทะเกินไปเนาะ เราไม่ได้ทานที่ร้าน หมูกระทะนะครับ หนาประมาณ เส้นหนึ่งนะครับ ยาวกี่นิ้วเนี่ย สามนิ้วอ่ะ โอเค เสร็จแล้วครับนะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูโลนึง หมูสันนอกนะครับ ก็ทีนี้ก็จะหมักนะครับ หมักเพื่อทำเป็นหมูทอด นะ ง่ายๆ สไตล์ สไตล์อะไรเดียสไตล์เป็นบ้านเนาะ <laughs> ต่อไปก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ กระเทียมเนาะ โอเค ผมก็จะทุบแบบนี้ครับ ปอกเปลือก โดยการทุบแล้วค่อยมาสับทีหลัง ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับนะ ทุบซ้ำอีกหน่อยนึงนะ แล้วก็มาสับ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 นะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ แต่ถ้าท่านใดชอบโขกก็ นั่งปอกเปลือก <laughs> หรือไม่ก็ทุบแบบเดียวกันกับผมนะ แล้วก็มานั่งปอกเปลือก เนี่ย ไม่ต้องชอบละเอียดมากก็ ใส่สักสองนาทีสามนาทีก็ละเอียดแล้วนะ แป๊บเดียวนะครับ กระเทียมสับ ทีนี้ก็นี่เลย ผมใช้กระเทียมหกกีบนะครับ เทียมใหญ่เลยนะ หากระเทียมเล็กไม่มี กระเทียมไทยหาหายากไหมหาไม่ยากหรอก ถ้าจะซื้อ อ่ะ อันนี้มันสะดวกดี ผมก็จะปรุงด้วย น้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับนะ ซอสปรุงรส ช้อนครึ่งนะครับ จริงๆใช้เกลือแทนน้ำปลาก็ได้นะครับนะ น้ำปลามันจะมีกลิ่นคาวเฉพาะตัวของมัน ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ชอบ ชูรส ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ใส่มากก็อร่อยมาก อันนี้เป็น ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับนะ ก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะครับ ผมก็จะปรุง เนื้อหมักเลยนะครับ เพราะว่า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้เป็น เครื่องที่แถมมาจากพิซซ่านะครับ ก็จะมีพริกป่น ใส่ลงไป อันนี้น่าจะเป็น ผักชีนะ ผักชีแห้งหรือเปล่าไม่รู้นะ กินผักชีนั่นแหละนะครับ ผักชีอบแห้ง แค่นี้ครับ หมักด้วยเครื่องแค่นี้ ทีนี้ก็จะ นวดนวดให้เข้ากัน หากท่านใดไม่ชอบเครื่องเยอะๆนะ ก็หมักเกลืออย่างเดียวพอนะฮะ เวลาทอด จะได้ ไม่ติดกระทะเนาะ เครื่องจะไม่ได้ไม่คายตัวออกจากเนื้อและติดกระทะ แต่ผมจะไม่ทอดนะ ผมจะรวน รวนแบบ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับ ผมชอบแบบนั้นมากกว่า สีมันสวย แล้วเวลามันสุกมัน มันนุ่มดีนะ ใส่เม็ดงาด้วยก็ได้นะครับนะ ถ้าจะทำขายนะ ชิ้นประมาณนี้พอดีคำนะครับนะ ผมไปซื้อมาในราคาโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ ขอหมักทิ้งไว้ในตู้เย็น ข้างนอกนั่นแหละนะครับ นะ ก็คงไม่ได้ทานทีเดียวหมดนะครับ ก็ที่เหลือก็จะ แช่ตู้ไว้นะครับ ไว้ทำ ทานทำกินในวันถัดไป
เหลือเนี่ย
สินตำปลาพอแซ่บๆมาชิมเบิ่ง
เอาคืนเอาคืน
พลัง
ปะปะ ชิมหมู
หมูออกมา
อุ่นว่าอีหลีกับกู เวอร์
บ่แซ่บ
เลือก
แม่อาบน้ำดู
กูยิงก่อนพอดี
โอ้ยเอาสิกินได้ส่ำใดล่ะนี่ กินก็กินก่อน
พอเบิร์ พอเบิร์
เออสินเฮ็ดหยังก็น่ารักหมดแล้วลูก
มาไทย ผิดทัน
นี่นะครับ เอ่อ หมูที่ผม หมักไว้นะครับ หมักตัวว่านนั่นแหละ หมูโลนึงจะกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ผมเอามาลวนเฉยๆนะครับ บ่ได้ทอดนะ ก็คือ ให้มีน้ำมัน ติดก้นกระทะนิดนึง พอบ่ให้ติดกระทะนะครับ นะ ปล่อยให้กระทะร้อนแล้วก็ลวนด้วยไฟอ่อนๆครับ เพราะว่า ผมเฮ็ดกับข้าวบนบ้าน เดี๋ยวไอ้ น้ำมันกระเด็นเนาะ มันยังดอกขี้คร้านทำความสะอาด เหนียว เหนียวขาเหนียวตีนนะเนาะ เวลาย่างนะครับ ถ้าน้ำมันกระเด็นตกพื้น ก็เลยรวนด้วยไฟอ่อนๆ หรืออาจสิลวกเอาก็ได้นะครับนี่ หมูที่หมักไว้อะ นี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกสิเป็นจั่งใด นะครับสุกแล้วผมพอใจแล้วนะ อ้าว ก่อนสิปิดแก๊สปิดไฟนี่ผมเร่งไฟปุ๊บแป๊บหนึ่งเร่งไฟแห้งแป๊บหนึ่ง ผมเอาใหม่นะครับเนี่ยล้วนจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บๆน้ำจิ้มแจ่วก็ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ